ท่านประธานที่เคารพกระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยต่อยติเรื่องปัญหาการลักลอบตัดไม้หวงห้ามในเขตพื้นที่ส่วนราชการจากยติครับคำถามสำคัญคือว่าทำไมต้องลักลอบตัดครับถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ลักลอบไปตัดเลยเนี่ยถูกจับครับแต่การอภิปรายของผม7 นาทีเนี่ยผมจะนำย้อนกลับไปว่าในอดีตสยามประเทศของเรานั้นเป็น destination เป็นจุดหมายปลายทางของนักค้าไม้ระดับโลกไม้ดีๆไม้แพงๆต้องมาที่ประเทศไทยใครใคร่ค้าไม้ค้าใครใคร่ตัดไม้ตัดแต่เพื่อให้มีการตัดไม้และยกระดับเพื่อการพาณิชย์เป็นมาตรฐานสากลประเทศไทยได้ไปเชิญเอามิสเตอร์เอชเซเลตเป็นชาวอังกฤษแต่มีประสบการณ์ในการทำไม้ระดับโลกโดยเฉพาะที่อินเดียมิสเตอร์เอชเซเลตมาวางระบบให้การทำไม้ของไทยนั้นเป็นมาตรฐานต่อมาในวันที่ 18 กันยายน 2493 ครับได้โปรดเกล้าสถาปนากรมป่าไม้ขึ้นเป็นครั้งแรกจากนั้น 16 ตุลาคม 2439 มิสเตอร์เอชเซเลตได้ขึ้นเป็นอธิบดีกรมป่าไม้หรือในขณะนั้นเรียกว่าเจ้ากรมป่าไม้สังกัดกระทรวงมหาดไทยเป็นคนแรกซึ่งมีที่ทำการกรมแห่งแรกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่การทำไม้ที่มิสเตอร์เอชเซเลตได้วางไว้นั้นถือว่า world class ครับจะมีพื้นที่ได้รับสัมปทานเท่าไหร่ก็ตามครับต้องแบ่งออกเป็นตอนตอนละเท่าๆกันเช่นมี30 ไร่แบ่งเป็น3ตอนตอนละ10 แปลงให้ทำแปลงละ3 ปีทำไมต้องทำ3 ปีครับเพราะพอครบ30 ปีขึ้นปีที่31ก็จะไปเริ่มตอนใหม่ในระหว่างนั้นก็จะทำนุบำรุงดูแลเพื่อให้ไม้สามารถตัดได้ในปีที่31และระหว่างนั้นหากปล่อยให้มีการลักลอบไปตัดไม้เจ้าของสัมปทานถือว่ามีความผิดอาจจะต้องถูกเพิกถอนใบสัมปทานนั้นด้วยกระบวนการในการทำไม้ที่มิสเตอร์เอสเลตวางไว้ก็คือ 1 คัดเลือก 2 ชักลาก 3 ตีค่าภาคหลวง 4 ออกใบเบิกทางนำเคลื่อนที่เห็นไหมครับว่าเป็นระบบพอครบ30 ปีขึ้นปี31ก็วนไปตัดในตอนแรกใหม่ถ้าสมัยนั้นมี ISO ก็ต้องยอมรับนะครับว่าต้องได้ ISO ในทุกขั้นตอน ท่านลองนึกภาพตามนะครับมีบริษัทได้รับสัมปทานทำไม้400 บริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยมีคนงาน500 คนจะมีคนไปอยู่ในป่า 20,000 คนครับแต่ละป่าจะคึกคักขนาดไหน 20,000 คนทำอะไรครับคัดเลือกชักลากตีค่าภาคหลวงออกใบเบิกทางนำเคลื่อนที่แต่น่าเสียดายครับยุคทองของการทำอุตสาหกรรมป่าไม้ก็มาสะดุดหยุดลงจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่พิปูนนครศรีธรรมราช